บุญคุณพ่อแม่จะคุ้มครองลูกในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ถ้าลูกคนนั้นคารวะต่อพ่อต่อแม่ หมายความว่าลูกจะต้องรู้จักคุณค่าของพ่อแม่ที่แท้จริง คนโบราณภาคอีสาน เวลาไปกราบไปขอขมาผู้เฒ่าผู้แก่ก็บอกว่าไปขอบุญขอคุณ ขอบุญขอคุณน้ำพอน้ำแม่ น้ำผู้เฒ่าผู้แก่นะพ่อเอ้ยแม่เอ้ยขอมาขอบุญขอคุณน้ำเจ้าเด้อ แล้วจะขอได้ไหม ตอบว่าได้ถ้ารู้จัก สมมุติว่าลูกสาวของใครสักคนหนึ่ง กำลังไปอยู่ในที่ลับกับผู้ชายหนุ่มสองต่อสองกำลังจะเสียเนื้อเสียตัวอย่างลับอย่างล่อ อย่างเสี่ยงภัยต่ออันตรายที่สุดเสี่ยงที่สุด ในขณะนั้นลูกคนนั้นคิดขึ้นมาได้ ระลึกถึงคุณขึ้นมาได้ โอ้ ถ้าคุณแม่เรารู้ คุณแม่คงจะเสียใจมากที่เรามากับชายหนุ่มสองต่อสอง ไม่มีใครเห็นอย่างนี้ ถ้าคุณพ่อรู้เข้า คุณพ่อคงจะเสียใจมาก พอคิดได้อย่างนี้มันรู้จักบุญคุณบุญคุณพ่อแม่จะคุ้มครองจิตใจมันจะแข็งกร้าวขึ้นมาจะสลัดพลึด ออกจากวงแขนจาก บ่วงของมารจะวิ่งหนีเอาตัวรอด แสดงว่านั้นคือบุญคุณของพ่อแม่คุ้มครอง พ่อลูกรู้จักคารวะตารู้จักคุณค่าที่แท้จริงของพ่อของแม่ ลูกชายใครก็ตาม ไปกับเพื่อนกำลังเอาเงินที่พ่อแม่ให้ไปซื้อของอย่างดีอย่างดี จะเอาไปซื้อยาบ้าซื้อยาเสพติด ซื้อพินฟินซื้อชื้อซื้อกัญชามาโสบไปกับเพื่อนไม่ดี กำลังจะเสียเงินเสียทองกำลังจะเสียจิตเสียใจเสียเนื้อเสียตัวแล้วลึก ถึงว่าเงินนี้ คุณพ่อคุณแม่หามาด้วยความแสนยากลำบากยากเข็ญ เป็นหนี้เป็นสินพ่อก็เอาแม่ก็เอา ต่อสู้มากว่าจะได้เงินนี้มาให้เรา เรากลับจะไปซื้อยาเสพติดซื้อยามา ยาบ้ายาม้ายาฝิ่นมากิน ถ้าคุณพ่อรู้เข้า คุณพ่อคงจะเสียใจมากคุณพ่ออาจจะอยากจะผูกคอตาย คุณแม่รู้เข้าว่าเราทำอย่างนี้คุณแม่อาจจะอับอายชาวบ้านอาจจะอยากจะผูกคอตายจะเสียใจมาก คิดได้อย่างนี้ จิตใจมันมีพลังขึ้นมาเพราะระลึกถึงบุญคุณของพ่อของแม่คุณคุ้มครอง สลัดความรู้สึกเหล่านั้นพืชออกไปจากใจวิ่งหนีไม่เอา ไม่ไปกับเพื่อนเพื่อนช่วยๆอย่างนี้ฉันไม่เอา นี่คือคุณพ่อคุณแม่คุ้มครองลูกให้ปลอดภัยในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ